ที่วัดใหม่ไชโยบ้านพานพร้าวค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธ อันนี้หางค่ะโค้งประตู พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าประทุมมาค่ะ ยังลงสีไม่เสร็จค่ะ นี่อันนี้องค์แม่ย่าประทุมมาค่ะ ยังไม่ได้ลงสีค่ะ แม่ย่าเป็นสีทองแล้วนี่ทองเขียวทองปนเขียว อ๋อทองปนเขียวนี่ค่ะ
แม่ธรณีบีบมวยผม
องค์ใหญ่ค่ะ องค์ใหญ่มาก สาธุแม่ย่าเปิดทรัพย์เปิดบารมีทรัพย์เปิดปริโชคให้ลูกด้วย ลูกจะได้มี ทรัพย์สม สินพอที่จะได้สร้างบุญสร้างบารมี ร่วมทำบุญ สถานที่วัดวาต่างๆด้วยเจ้าค่ะ องค์แม่ย่าค่ะ องค์แม่ย่างดงามมากค่ะ ใหญ่กว่า คน ปกติค่ะ ทีนี้ก็จะพาเข้ามาชม พระนาคปกค่ะ มีพระนาคปก สาธุเจ้าค่ะ พระแม่ธรณี พระเจ้าทันใจพระเจ้าห้าพระองค์พระแม่ธรณี พระแม่ธรณี บีบมวยผม เป็น แผ่นปูนหินค่ะไม่ได้เป็นองค์ค่ะ สาธุลูกมากราบไหว้ขอพรวันนี้ขอให้ลูกโชคดีเปิดบทรับเปิดบารมีให้ลูกด้วยสาธุเจ้าค่ะพ่อปู่แม่ย่า นี่ค่ะ องค์พ่อปู่แม่ย่าหันลงน้ำโขงค่ะ นี่คือน้ำโขงค่ะ น้ำโขงที่บ้านพานพร้าว ตำบลพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่ ฝั่งที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าคือประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวค่ะฝั่งข้างหน้าค่ะ น้ำโขงค่ะ ฝั่งไทยกับฝั่งลาวมองเห็นกันอยู่ค่ะลิบๆ เอาบรรยากาศที่วัดใหม่ไชโยบ้านพานพร้าว มาให้ชมค่ะ
เด้แม่ย่าน่ะ